เมื่อไหร่เจ้าพวกนี้จะฟาร์มเสร็จสักที ไม่ทันใจเลยแฮะ มันพอจะมีตัวช่วยไหนที่ทำให้เราฟาร์มเร็วแล้วก็ฟาร์มง่ายขึ้นหรือเปล่านะ ถ้าอยากจะฟาร์มง่ายขึ้นและโหดขึ้นเนี่ย เราจะต้องมี game pass เป็นตัวช่วยนะ สนใจหรือเปล่าล่ะ เรามีร้านแนะนำดีๆเนี่ยมาแนะนำให้รู้จักด้วยล่ะ ฮะ จริงอะ ร้านอะไรหรอ แนะนำหน่อย แนะนำหน่อย <laughs> งั้นขอแนะนำให้รู้จักกับร้านมารุช็อป บริการรับกด game pass map Anime Fighter Simulator รับกด game pass map Blox Fruits และผลปีศาจ map Blox Fruits อีกด้วย ยังไม่พอยังมีบริการรับเติม Robux ระบบ ID Pass สุดจะถูกและคุ้มค่ามากๆ และทางมารุช็อปเนี่ยก็มี WEBSITE เปิดส่วนตัวให้ทุกคนเนี่ยสามารถไปหาซื้อในส่วนของ game pass ต่างๆ และการเติม Robux ต่างๆ ได้อีกด้วยสำหรับใครที่สนใจเดี๋ยวทำการทิ้งลิงก์ร้านมารุช็อปไว้ที่ใต้ description อย่าลืมไปใช้บริการร้านดีๆอย่างนี้กันเยอะๆด้วยนะคะทุกคน ทุกคนเห็นอะไรมันแปลกๆอยู่ตรงหน้าจอของเราหรือเปล่าฮะ บอสใหม่
Super Idol
สองไอเทมใหม่ แล้วก็มีการแก้บั๊กนั่นเอง โอ้โห บอสในเกมนี้คือ
Super Idol
นะคะ oh my god อะฮิอะฮิอะฮิ ก็อ่ะเยอะก็ขอสวัสดีชาวแวมไพร์ทุกคนทุกท่านกันก่อนละกันนะคะ ก็สำหรับในส่วนของคลิปวันนี้เนี่ย เรานะคะก็กลับมาอยู่ในส่วนไม่สิต้องเรียกว่าเข้ามาครั้งแรกเลยดีกว่านะ ในส่วนของทาง map ที่มีชื่อว่า Meme Piece นั่นเองนะคุณผู้ชมซึ่งบ่งบอกชื่อมาขนาดนี้ต้องบอกนะคะว่ามันเป็น map แนว One Piece นั่นเอง แล้วเหมือนจะเป็น map ของคนไทยด้วยนะคะคุณผู้ชมแบบนี้เนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะคุณผู้ชมในส่วนของ map นี้เนี่ยจะเป็น map แนว One Piece ที่น่าจะกาวอยู่พอสมควรนะคะแบบนี้น่าจะมีแต่เรามีมีมนั่นแหละค่ะที่ทุกคนเนี่ยน่าจะรู้จักกันเนาะเดี๋ยวเราเนี่ยจะมาดูกันค่ะว่าในส่วนของทางแบบ Meme Piece เนี่ยมันจะเป็นอะไรยังไงนั่นเองนะคะ เห็นว่าชื่อมันแบบมันน่าเข้ามาลองเข้ามาดูมากเลยค่ะ ก็เลยอ่านลองเข้ามาดูก็ได้นั่นเองนะคะ โอเค อย่างแรกเนี่ยทุกคนเนี่ยเข้ามาก็เจอเลยนั่นก็คือในส่วนของหน้าต่าง GUI ที่มันค่อนข้างจะแบบว่าเต็มไปหมดเลยค่ะในตอนนี้อย่างแรกตรงทางด้านบนซ้ายกันก่อนเนาะจะมีการ remove all item ตรงนี้ได้ กดทีนี่คือเต็มหน้าจอเลยนะคะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นการที่แบบ delete ในส่วนของไอเทมทั้งหมดนะคะ แต่ว่ามันเนี่ยจะไม่นับไอ้เจ้าไอเทมที่มันอยู่ในช่อง inventory เนาะก็กดยืนยันหรือว่ากด no ไปก็ได้เหมือนกัน Skill Z นะคะ ZCX อันนี้เนี่ยไม่มั่นใจเหมือนกันนะคะว่าเล่นบนมือถือได้หรือเปล่า แต่ดูจากลักษณะหน้าต่างเนี่ยก็คือดูเหมือนจะเล่นบนมือถือได้นะคะคุณผู้ชม <laughs> ดูจากหน้าต่างแบบหน้าต่างที่มันค่อนข้างจะใหญ่อะนะ โอเค แล้วก็ทางด้านบนนะคะจะมีในส่วนของ Server Age หรือว่าเวลาของเซิร์ฟเวอร์ด้วย โอเค ตรงทางด้านซ้ายมือเนี่ยจะมี Common Fruit will despawn every 1 minute นะคะ ก็ในส่วนของผลปีศาจนะคะที่เป็นในส่วนของระดับ Common เนี่ยจะทำการ spawn ทุกๆ 1 นาทีนั่นเอง ค่อนข้างจะไวมากๆเลยนะคะ โอเค แล้วก็ในส่วนของ Devil Fruit เนี่ยจะมีการบอกด้วยนะคะ Devil Fruit Bacon Pearl แล้วก็เลเวล2อันนี้คืออะไรเนี่ยไอ้เจ้าเบคอนกับ Pearl ไม่มั่นใจเหมือนกันนะคะ แล้วก็ตรงทางด้านล่างสุดเนี่ยจะเป็นรูปโปรไฟล์ของเราหลอดสีเขียวจะเป็นค่าเลือดนะคะ แล้วก็ไอ้เจ้าแถบสีขาวเนี่ยจะเป็นค่า EXP นั่นเอง อันนี้ก็คืออยู่ใน safe zone นะคะคุณผู้ชมมี safe zone บอกด้วยเนาะ ส่วนตรงทางด้านขวามือกันบ้างดีกว่า อันนี้คืออะไรเนี่ย ไม่มั่นใจเหมือนกันนะคะไอ้เจ้าตรงที่อัดคลิปเนี่ยมันบังอยู่นะ แต่เห็นว่ามันมีคำว่า item อยู่แต่ต้องเข้าไปดูในคลิปนะคะว่าไม่มั่นใจเหมือนกันว่ามันคืออะไรเนาะ อันนี้จะเป็น info นะคะ information มีการบอกข้อมูล controls เนี่ย skill Z X แล้วก็ skill C จะเป็นในส่วนของ skill ของผลปีศาจนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นในส่วนของ skill ของพวกอาวุธดาบจะเป็น skill Q E แล้วก็ F โอเค Q E F ใช่ไหม setting นะคะจะ view bow นะคะ คืออะไรอะ่ะ เดี๋ยวสิ อ๋อ อาจจะไปกดโดนไอ้เจ้าตรงนี้หรือเปล่า อะไรเนี่ย settings insufficient funds นะคะ เป็นในส่วนของธนูบางอย่างนะคะ คุณผู้ชมไม่มั่นใจว่ามันคืออะไร ต่อไป inventory นะคะ จะสามารถเก็บได้เป็นไอเทม น่าจะสามารถเก็บผลปีศาจได้หรือเปล่า 3 ช่องเนาะ แล้วก็ตรงนี้น่าจะเป็นพวกแบบชุดเกราะพวกอาวุธอะไรประมาณนี้เนาะ ค่า stat นะคะ สามารถทำการอัพค่า stat ได้ด้วยตัวเอง จะมีการอัพค่าซอส ค่าเลือด ค่าผลปีศาจนะคะ ค่า Devil Fruit เนาะ แล้วก็ค่าธนู แสดงว่าในส่วนของเกมนี้จะมีในส่วนของอาวุธที่เป็นธนูหรือว่ายิงระยะไกลได้ด้วยนะคะ โอเค skill point ตอนนี้มีแค่ 2 โอเคไหนดูซิสามารถ reset stat ได้นะคะ อ๋อ ในส่วนของค่า pearl เนี่ยจะสามารถ reset stat ได้นั่นเองนะคะ จะเสียอยู่ที่ 5 ล้าน pearl เนาะ แต่ว่าถ้าเสีย Robux เนี่ยจะอยู่ที่ 25 Robux นั่นเอง แล้วก็สุดท้ายจะเป็นการระบบ Allies นะคะ สามารถลบในส่วนของผู้เล่น delete all allies ออกจากตี้ได้เหมือนกัน หรือว่า ally ผู้เล่นคนไหนก็ได้นะคะ จากตามในชื่อเลย แต่ว่าอันนี้ก็คือมีคนในเซิร์ฟเวอร์แต่ทำไมมันไม่มีชื่อบอก อ๋อ อยู่ข้างล่าง โอเค ประมาณนี้นะคะคุณผู้ชมให้ดูคร่าวๆเนาะ ในส่วนของอาวุธอันแรกที่เขาเนี่ยให้มาเนี่ยก็คือ Iron Sword นะคะ ดูจาก โอ้โห <laughs> ดาบแบบ โอ้โห my goodness นี่คือฟันทีนี่น่าจะคอขาดเลยนะคะ โอเค ในส่วนของด่านเนี่ยมันจะมีการบอกเลเวลด้วยนะคะ ซึ่งจะอยู่ตรงด้านบนหัวเลยนั่นเองจะมีเลเวล1เนาะ เลเวล50 เลเวล2,000 up นะคะ โอเค ประมาณนี้เลยไหนดูซิ Noob Bow Seller สามารถซื้อไอ้เจ้าธนูได้จากตรงนี้นะคะ ในส่วนของการซื้อเราสามารถเอา pearl นะคะ สามารถมาซื้อได้ด้วยเช่นกัน โอเค โอ้โห นี่ดูจากคำพูดนี่คืออะไรกัน <laughs> อะไรเนี่ย โอเค สมกับชื่ออะไรนะ Meme Piece เลยนะคะคุณผู้ชมสมชื่อมากจริงๆ ดูจากแค่คำพูดก็รู้แล้วอะนะ เดี๋ยวเราจะมาลองกดดูตรง set spawn เนาะ spawn point อันนี้ก็คือกดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะทำการหยิบ Iron Sword มาดูแล้วกันนะคะ skill Q ไม่มีใช่ไหม E แล้วก็ F อาจจะเป็นในส่วนของดาบเริ่มต้นเนาะ มันก็เลยยังไม่มีแบบ skill อะไรอย่างนั้นนะ เดี๋ยวขอทำการดูหน่อยสิฮะ ถ้าออกมาจากตรงนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของอันนี้แล้วนะคะคุณผู้ชมออกจาก safe zone Rare Orange Juice Seller ไหนดูซิคนนี้ขายอะไรเอ่ย Random Rare Orange จะเป็นการซื้อในส่วนของผลปีศาจนะคะ แต่ว่าจะสามารถซื้อได้ด้วย Robux นั่นเอง เดี๋ยวดูซิมีผลอะไรบ้าง Mumu Fruit นะคะ Frost Fruit Immortal Fruit นะคะ Thousand Blade Fruit Pikachu Fruit Oh my god แล้วอันนี้ล่ะ Holy Milk Seller โอเค ก็จะเป็นการที่เสียในส่วนของค่า Pearls นะคะ เหมือนค่า Pearls เนี่ยจะสำคัญมากๆเลยนะคะ เป็นพวกแบบหลักค่าเงินในเกมเลยนั่นเอง โอเค โอ้โห รู้สึกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ย ถ้าเราเนี่ยซื้อด้วยแบบ Pearls นะคะ โอกาสมันจะต่ำกว่าไอ้เจ้าการซื้อที่เป็นแบบ Robux นะคะ โอเค โอเค เดี๋ยวขอทำการลองฟาร์มดูหน่อยเนาะ ไอ้นี่เนี่ย น่าจะเป็นตัวรับ quest อย่างแน่นอน และอันนั้นคืออะไรก็ไม่รู้ฮะ บันเทิงจัดเลย เดี๋ยวขอทำการลองกดคุยกับเจ้าต้นตะบองเพชรดูนะคะ อ่ะ ร้องไห้ซะด้วย Bye ฮ่าฮ่า noob cactus เอ้า โอเค But I cannot crying โอเค Solo spike I need more spike can you help me เหมือนไอ้เจ้าหนามแหลมของไอ้เจ้าตัวตะบองเพชรตัวนี้เนี่ย มันจะมีค่อนข้างจะน้อยนะคะ ให้เราทำการอะไรเอ่ย Get a spike from other cactus นะคะ ถ้าเราเนี่ยไปทำการเก็บในส่วนของหนามแหลมจากต้นตะบองเพชรอื่นๆนะคะคุณผู้ชมด้วยมือของเรานะคะ โอเค เราเนี่ยจะต้องทำการเก็บอยู่ที่ 10 ต้นตะบองเพชร ราคาจะอยู่ที่ 2 รางวัลนะคะ จะได้มาเป็น 2,000 Pearls แล้วก็ 500 EXP เอาจริงดิ โอ้โห แล้วคือเก็บทีนี่คือเจ็บด้วยนะคะคุณผู้ชม เจ็บไปเลือดหายไปทีละ 10 เอาจริงดิ เก็บคิดว่าแบบเป็นที่รับ quest อะไรประมาณนี้อ่ะ โอ้โห ไม่ใช่ซะด้วยฮะ แล้วเก็บทีนี่ก็คือแบบต้นตะบองเพชรหนามหายไปทันทีเลย หนึ่งนะ ขาดอีกสอง โอเค เอ้ย แบบนี้มันก็น่าจะมีอะไรให้ทำเนี่ย ค่อนข้างจะพิลึกพิลึกอยู่เหมือนกันนะคะ โอเค เดี๋ยวเราเนี่ยจะมาทำการลองเก็บอีกสักต้นหนึ่งละกัน หลังจากเก็บได้แล้ว เดี๋ยว อ้าว เรียบร้อยแล้วเหรอ อันนี้คือยังไม่ทันรู้เรื่องอะไรเลยค่ะ อ้าว เก็บเสร็จตอนไหนก็ไม่รู้ แล้วไอ้เจ้าพวก bandit นี่คือพวกอะไรเนี่ย มันสามารถทำอะไรได้ เดี๋ยวขอทำการลองสำรวจดูนะคะ skill อื่นๆที่เป็นแบบผู้คนจริงๆ skill R จะเป็นการกลิ้งนะคะ โอ้โห แล้วคือแอนิเมชันการกลิ้งนี่ก็คือแบบ อันนี้ด้วยมันเหมือนจะมี cooldown ของมันด้วยนะคะ skill T จะเป็นเหมือนการป้องกันเนาะ โอเค นอกนั้นเนี่ยก็เหมือนจะไม่มีอะไรแล้วฮะ เดี๋ยวขอทำการลองสำรวจดูตรงนี้สักหน่อย Knife 10% from bandit bandit mark 100% อ๋อ ถ้าเราเนี่ยทำการโจมตีเจ้าพวก bandit พวกนี้นะคะ มันจะมีโอกาส drop นะคะ ทั้งในส่วนของอาวุธมีด หน้ากากของพวกเหล่าอันธพาลนะคะ bandit แล้วก็ในส่วนของไอ้เจ้า flame คาตานะหรือว่าคาตานะไฟนะคะ โอกาสออก 0.1% โอเคงั้นก็แสดงว่าเราเนี่ยก็สามารถมาทำการโจมตีเจ้าพวก bandit ได้ก็ไม่เสียหายนะคะ โอเคเดี๋ยวขอทำการโจมตีดูสักหน่อย นี่แน่โดนไปหน่อยเป็นยังไงฮะ อะไรอะ They are you อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะคะ Have level 25 level all over โอเค ทำการโจมตีไปเลยเป็นไง เหมือนในส่วนของเกมนี้เนี่ยจะไม่มีในส่วนของการอัพค่า strength นะคะ จะมีแต่การอัพค่า health แทน โอเค โหโหโหค่อนข้างจะตีแรงเลยเหมือนกันนะเนี่ย นี่แน่โดนไปหน่อยเป็นยังไงฮะ อือหือ ต้องทำการกดคลิกอย่างเดียวนะคะ ไม่มี skill นะอันนี้ นี่แน่โดนไปหน่อย ไม่มีอะไร drop แฮะงั้นเดี๋ยวเราจะต้องทำการอัพในส่วนของค่า stat ที่เป็นค่าซอสเนี่ยเยอะๆ ตอนจุดนี้เนี่ยสามารถใส่ตัวเลขได้นะคะ ตรงนี้เนาะ โอเค อัพค่าซอสไปเลย เรียบร้อยฮะ น่าจะโจมตีแรงขึ้น มา เราเนี่ยจะต้องทำการฟาร์มจนถึงเลเวลไหนเนี่ย เลเวล100นะคะ ตรงจุดนี้ เดี๋ยวขอทำการลองสังเกตดูสักหน่อยนะคะ เราเนี่ยอัพตรงนี้จนถึงเลเวลเท่าไหร่อะเลเวล50หรอ อ๋อ เลเวล20อยู่ตรงนู้นเนาะ น่าจะฟาร์มถึงเลเวล20นะคะ โอเค เดี๋ยวเราเนี่ยค่อยไปกันนะคะคุณผู้ชม โอเค แต่ก่อนอื่นเนี่ยอยากรู้เหมือนกันว่าเราเนี่ยจะมีดวงหรือเปล่านะคะในการที่เราเนี่ยทำการโจมตีเจ้าพวกนี้ แล้วมันจะมีโอกาส drop ในส่วนของพวกแบบหน้ากากอาวุธหรือเปล่านะ โอเค ตอนนี้เหมือนจะยังไม่ได้นะ เดี๋ยวลองทำการเก็บรวบรวมเจ้าพวกนี้มาทั้งหมดดูสิ ถ้าอยู่ห่างรัศมีออกไปเนี่ยก็เหมือนจะแบบว่าอันนี้ด้วยนะคะ โอเค มามามา นี่แน่โดนไปหน่อยหืมหืมฟาร์มแบบรวดเร็วทันใจนะคะ แต่ค่อนข้างจะเสียเลือดเยอะอยู่เหมือนกันชึบนี่แน่ เฮ้ย drop อะไรอะ่ะ เมื่อกี้เหมือนจะมีข้อความสีแดงขึ้นด้วยนะคะ อ๋อ โอเค มัน drop ในส่วนของอาวุธมีดนะคะ แล้วก็ Black Mask เอามาให้อีกด้วย แล้วก็อาวุธมีดนะคะ ของฝั่ง Bandit ไหนลองดู Black Mask ดูสิ ใส่ได้ <laughs> โอเค หลังจากใส่แล้วก็จะ <laughs> ประมาณนี้นะคะ น่าจะมีการเพิ่มอัพค่า stat อะไรสักอย่างหนึ่งลองกดถอดออกได้ไหมอะกดถอดออกไม่ได้เหรอ เดี๋ยวขอทำการลองกด inventory แล้วก็ โอ้โห หลังจากกดใช้งานแล้วก็คืออันนี้ อ๋อ remove all item ตรงนี้นี่เอง โอเค โอเค เดี๋ยวขอทำการอันนี้ก่อนนะฮะ โอเค หลังจากอันนี้แล้วแล้วก็น่าจะเป็นการอันนี้อะไรเอ่ย เอาจากของจากหน้าออกจากหน้าไม่ได้เหรอ <laughs> งงเหมือนกันฮะ โอเค ลอง remove ไปให้สักรอบนึงมันอยากรู้เหมือนกันว่ามันทำการอัพค่า stat อะไรอะแล้วคือหน้ากากมันเหมือนหนวดมากเลยค่ะ มันไม่ได้เหมือนผ้าปิดปากเลยอะตายแล้ว โอเค งั้นไม่เป็นไรค่ะ หลังจากที่ดูไม่ได้ก็เดี๋ยวใช้อาวุธมีดอันนี้ฟาร์มแล้วกันนะ โอเคมาทำการโจมตีเจ้าพวก bandit สิ่งที่ขาดในตอนนี้นะคะนั่นก็คือไอ้เจ้า Flame Katana นะคะคุณผู้ชม เฮ้ยอาวุธนี้แรงอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ฟาร์มได้ง่ายๆเลยฮะ ตอนนี้เราเลเวล 21 แล้วเนาะเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวเราเนี่ยจะไปทำการฟาร์มตรงโซนต่อไปกันบ้างดีกว่านะคะคุณผู้ชม โอเค อะเรียบร้อยฮะ เฮ้ยถามว่าแบบนี้ก็โอเคไหมก็ถือว่าโอเคนะคุณผู้ชม <laughs> ทำไปเล่นไปก็ถือว่าสนุกอยู่ในระดับหนึ่งนะคะ ไม่ใช่ว่ามันมีแค่แบบการฟาร์มอย่างเดียวไง มันมีแบบ quest แบบ ต้องเรียกว่าเป็น side quest เนาะให้เราทำด้วยอย่างเช่นการเก็บต้นตะบองเพชรน้ำแหลมเมื่อกี้เลยฮะ skill E มีไหม โอเค นี่แน่แล้วก็ skill F มั้งถ้าจำไม่ผิด โอเค เรียบร้อย เป็นไงโดนไปหน่อย นี่แน่มันจะมี skill ด้วยนะคะ ของไอ้เจ้าดาบ bandit เรียบร้อย โอกาสออก 0.1%น่าจะไม่ได้มั้งฮะงั้นเดี๋ยวเราไปที่ต่อไปเลยละกัน ขอทำการอัพค่า stat ด้วยละกันนะคะ โอเค ตอนนี้เรามีอยู่ค่า point 36 น่าจะทำการอัพค่าซอสไปเลย นี่แน่ เฮ้ย oh my goodness อะไรเนี่ยเมื่อกี้ โอเค เดี๋ยวเราเนี่ยจะไปทำการตอนจุดต่อไปเลยละกันนะคะเลเวลที่ 20 เนี่ยจะอยู่ตรงหิมะนะคะคุณผู้ชม โอเค โอเค เฮ้ย ตอนนี้เรามี pearl อยู่ 9,500 นะคะ ไม่ธรรมดาเหมือนกัน กระโดดก็ค่อนข้างจะสูง มีเก็บโปะด้วยฮะในเกมนี้ โอเค นี่แน่ โอ้โห ตัวอะไรน่ะ โอ้โห my god เดี๋ยวดูซิ อันนี้คือเลเวล20 ใช่ไหมมี quest ให้เราทำไหมเอ่ย เหมือนจะไม่มี side quest ให้เราทำนะคะ ถ้ามี side quest บอกเนี่ย มันจะมีเป็นแบบเครื่องหมายตกใจอยู่บนหัวเนาะ โอเค อันนี้เนี่ยจะเป็นโซนน้ำแข็งนะคะ จะมี Snow Chest Plate นะคะ 10%แล้วก็มี Ice Hammer นะคะฮะอะไรอะ่ะ อ๋อ คือจะให้เหรอ เดี๋ยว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 ไอ้เจ้านี้ ไอ้เจ้าตัว snowman มาเดี๋ยวกำจัดให้ กำจัดให้ นี่แน่ นี่แน่ เรียบร้อยฮะ โอเค ดูไม่ทัน Frozen บวกอีก 5%นะคะ from Cute Snowman โอเค ไอ้เจ้าตัวพวกนี้เนี่ยเหมือนจะเรียกว่าเป็น Cute Snowman นะคะ งั้นเดี๋ยวเราเนี่ยจะไปทำการโจมตีเจ้าพวก Cute Snowman ดูดีกว่า โอเค ในส่วนของไอ้เจ้าหน้ากาก bandit เนี่ยมันเหมือนจะมีประโยชน์ด้วยนะคะ มันเหมือนจะมีการอัพค่า stat อะไรบางอย่างเนาะทำให้เราเนี่ยดูเลือดจะเยอะขึ้น แต่ก่อนอื่นโจมตีพวกนี้ แล้วมันจะ drop item หรือเปล่าหู อย่างแรงเลยฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกือบตาย นี่นะโดนไปหน่อย อย่าตายนะเฮ้ย อย่าตาย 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 อย่าตายนะ ฮัลโหล ไม่คิดว่ามันจะโจมตีแรงอย่างนี้ โอเค นี่แหละ dash ไปหนึ่งที นี่นะฮะ โดนไปหน่อยฮึโอเค เรียบร้อยค่ะ โอ้โห เกือบตาย ไม่ไหวแล้ว ต้องทำการอัพค่าเลือดนะคะ32 น่าจะได้อยู่ อัพไปค่า health หมดเลย นี่เรียบร้อยค่ะ เลือดจะมีอยู่ที่ประมาณ 4,900 โอเค มาทำการโจมตีกันต่อเลยแล้วกันนะคะ มานี่ มานี่ มานี่เลย Cute Snowman ใช่ไหมการโจมตีไปเลยฮะสวัสดี อือหือ อือหือ โอเค นี่ฮะ ตายไปหนึ่งที โอเค ในส่วนของเกมนี้ก็ถือว่าโอเคนะคะคุณผู้ชมก็ถือว่าสนุกใช้ได้ เลยเหมือนกันแต่ว่าความกาวเฮ้ย เหมือนจะได้อะไรมา แต่ว่าความกาวนี้ให้เต็มร้อยนะคะเกมนี้ ไหนดูซิสิ่งที่ได้มาก็คือ Snow Chest Plate นะคะ มันคืออะไรเอ่ย เราเนี่ยจะต้องมาดูกันจะไม่ได้เหมือนกันนะคะว่ามันกี่เปอร์เซ็นต์นะกว่าจะได้มา Snow Chest Plate โอกาสออก10%ใช่ไหมมันจะเป็นเหมือนในส่วนของผ้าคลุมหรือเปล่า อ๋อ เป็นชุดเกราะนะคะคุณผู้ชมเป็นชุดเกราะเนาะก็ <laughs> ประมาณนี้เลยฮะ โอ้โห คือชุดนี่มันเป็นอะไรที่แบบว่า epic สุดๆเลยฮะ หลังจากที่แบบเคยเล่นมาทั้งอันนี้ก็ อ้าว โอเค หลังจากที่เล่นมาก็รู้สึกว่า โอ้โห my god มันช่างเป็นอะไรที่แบบว่าพิเศษมากๆนะคะ เกมนี้ดูชุดกับหน้ากากสิฮะ เฮ้ยนี่คืออะไรอะ Coming in next ใช้ในส่วนของ โอ้โห กี่ year เนี่ยหน่วยสิบร้อยพันหมื่น2 ล้าน year นะคะ2 ล้านปีกว่าจะเกิด โอเค ประมาณนี้นะคะคุณผู้ชม งั้นเดี๋ยวเราเนี่ยจะต้องขอจบคลิปไว้ประมาณนี้แล้วกันให้พามาดูคร่าวๆนะคะเกี่ยวกับไอ้เจ้า map ที่มีชื่อว่า Meme Piece นั่นเอง เดี๋ยวขอดูอีไอ้เจ้าการสุ่มผลเนี่ยต้องใช้ประมาณเท่าไหร่นะ7,500,000 pearl ไม่น่าจะได้นะคุณผู้ชม โอเคงั้นต้องขอจบคลิปไว้ประมาณนี้แล้วกันนะคะไอ้เจ้าพวกผลนี้เนี่ยไม่มั่นใจเหมือนกันค่ะว่ามันเกิดจากที่คนมัน drop หรือว่ามัน drop แบบว่าขึ้นเองนะคะ เพราะว่ามันบอกว่า common fruit เนี่ย มันเนี่ยจะทำการ spawn นะคะทุกๆ1 นาที ตรงจุดนี้น่าจะเป็นผลที่เกิดมาเองหรือเปล่าตรงทะเลทรายงั้นเดี๋ยวขอทำการเก็บแล้วกันนะคะ ไหนดูซิผลนี้ก็คือ Immortal Battle ขอลองกินดูหน่อย นี่แน่ drink ไปหน่อยฮะ ไหนดูซิในส่วนของ skill นะจะมี skill Z นะคะ เป็น skill heal เหรอ skill C เป็นการ Immortal น่าจะเป็นการ buff ในส่วนของค่า damage เพิ่มขึ้นหรือเปล่านะ แล้วก็ skill X นะคะจะเหมือนเป็นการ heal เลือดนั่นแหละค่ะคุณผู้ชมก็ให้ดูคร่าวๆประมาณนี้นะคะ ผลนี้เนี่ยน่าจะเป็นผลกากโอเค ก็สำหรับใครนะที่อยากจะมาลองเล่นไอ้เจ้า map Meme Piece สุดกาวนี้เนี่ยเดี๋ยวทำการทิ้งลิงก์ map นะคะไว้ที่ใต้คลิปเลยละกันเนาะก็ถามว่าสนุกไหมมันก็เออโอเคในระดับหนึ่งเลยนะคะสำหรับในส่วนของ map Meme Piece นั่นเอง เฮ้ย เดี๋ยวตกใจ <laughs> เมื่อกี้คือตกใจนะมันเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้ โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะก็ต้องขอลาทุกๆคนทุกๆท่านกันไปก่อนละกัน เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม